นะครับสหรับเดินหนุเก่าขอบคุณอ่าดีราคาอยู่สองนิ้วมาด้วยนะฮะวัน mm hmm. นี้ก็มีบอสสมีบอสอสพ่วงไปแล้วครับ ีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชาญชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตร,รายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภะระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชาญชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์สุดปลายทางสถานียลา ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบป้ไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรี I uh -huh.